สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจ้าพระเครื่องนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับเราเป็น EP ที่ 35 แล้วนะครับ ก็เป็นประจำอีกเช่นเคยครับผม วันนี้เราก็มีพระบ้านนะครับ พระทั่วไปนะครับ มาให้ท่านได้สะสมได้รับชมกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้นะครับ ทั้งหมดทุกรายการทุกองค์ที่ท่านได้เห็นนะครับผมย้ำเลยนะครับว่า 400 บาททุกองค์ทุกรายการนะครับผม ย้ำเลยนะครับว่าทุกองค์ 400 บาททุกองค์ทุกรายการนะครับ ช่องทางการติดต่อของเรานะครับ มี 2 ช่องทางนะครับผมเป็นเบอร์โทรและไลน์นะครับผมนี่เบอร์โทรนะครับก็จะเป็นเบอร์เดียวกับไลน์นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นไปใต้คลิปนะครับ ส่วนช่องทางการรับสินค้าของเรานะครับ มี 2 ช่องทางนะครับผมนี่เป็นเก็บเงินปลายทางนะครับ บวกเงิน 50 บาทนะครับผมหรือว่าจะเป็นโอนเงินนะครับ ส่งให้ฟรีนะครับผมนี่ ส่งให้ฟรีเลยนะครับ นี่นะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามารับชมลำดับที่ 1 กันได้เลย ลำดับที่1นะครับผมนี่นะครับ เป็นพระสมเด็จเก่านะครับ นี่เป็นสมเด็จเก่านะครับ ผมนี่ เป็นพระสมเด็จเก่านะครับ ลงทองด้วยนะครับ นี่ เป็นพระสมเด็จเก่านะครับ ลงทองด้วยนะครับ สภาพสวยนะครับ ผม มีรอยลงทองมาบ้างนะครับ นี่สภาพนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับผม ติดต่อสอบถามได้นะครับผม400 บาทนะครับผมนี่400 บาทนะครับ ทุกองค์ทุกรายการเลยนะครับผมนี่400 บาททุกองค์ทุกรายการเลยนะครับ โอเคนะครับ ลำดับต่อไปนะครับนี่ เป็นเหรียญนะครับ หลวงพ่อกลวยนะครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยนะครับ หลังยันนะครับผมนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยนะครับ หลังยันนะครับผม สภาพสวยนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยนะครับ หลังยันนะครับ สภาพสวยนะครับ
ใช่
น
รถตู้มันไปออกนู้นไงี
่นะครับ400 บาทนะครับผมนี่400 บาทนะครับ400 บาททุกองค์ทุกรายการนะครับผมสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับบวก50 บาทนะครับผม หรือว่าจะรับเป็นโอนเงินนะครับ ส่งให้ฟรีนะครับ นี่นะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ ลำดับต่อไปนะครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ นี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ พระชื่อดังของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผมนี่ รุ่นแรกนะครับผมนี่หลวงพ่อโสธรรุ่นแรกนะครับ เป็นหลวงพ่อโสธรรุ่นแรกนะครับ ท่านใดที่สนใจติดต่อได้นะครับผม400 บาททุกองค์ทุกรายการนะครับ นี่ด้านหลังนะครับผม
ตรงนั้นแหละ
นี่นะครับ
เออ อืม
นี่นะครับผม
ไอ้รถมัน คุยกับรถมันทางออกมาสะพานหินนั้น
สภาพสวยนะครับ โอเคนะครับ
อืม
ลำดับต่อไปนะครับ
ทองด้วยไปรับสักเหล็ก
เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับผม สภาพใช้นะครับนี่สภาพใช้นะครับ
รับ
อาจจะมีคราบบ้างนะครับตามกาลเวลาตามการใช้งานนะครับผมนี่อาจจะมีคราบบ้างนะครับ นี่นะครับผม
เลยวัดวังทองอีก
เหรียญหลวงปู่ไข่นะครับวัดเชิงเลนนะครับผมนี่ด้านข้างก็จะมีคราบบ้างนะครับนี่ นะครับผม
ไม่รู้มันอ่ะไม่เห็น มันก็เหมามาก่อน
ท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามได้นะครับผม400 บาทนะครับผม400 บาททุกองค์ทุกรายการนะครับผม EP นี้นะครับ นี่นะครับเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับผมนี่สภาพใช้นะครับ นี่นะครับโอเคนะครับผม ลำดับต่อไปนะครับ ปิดตานะครับผม เป็นพระปิดตานะครับเป็นปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับเป็นปิดตาของหลวงปู่ยิ้มนะครับวัดหนองบัวนะครับผม เป็นปิดตานะครับหลวงปู่ยิ้มนะครับวัดหนองบัวนะครับ
เหมาทั้งหมดเลยป่ะ
นี่นะครับ ท่านใดเป็นสายพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับไม่ควรพลาดนะครับผม
มี เอารถไปสถานีว่ากำแพง
นี่ ขอชมรูปเพิ่มเติมได้ทางไลน์นะครับผมนี่ทางไลน์นะครับหรือเบอร์โทรก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ใต้คลิปนะครับ เลขไลน์ของผมจะเป็นเลขเดียวกับเบอร์โทรเลยนะครับผม นี่นะครับ400 บาทนะครับผมทุกองค์ทุกรายการนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับบวก50 บาทนะครับ นี่นะครับผม โอเคนะครับ
90
ลำดับต่อไปนะครับเป็นหล่อโบราณนะครับนี่เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับผม
20 โลเอง
นี่สภาพสวยนะครับ
25 โลเอง
รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเดิมนะครับสภาพสวยนะครับ นี่
ตอนแรก
ด้านข้างนะครับผม
เอารถไปเอง นี่พอดีรถตู้เขาไม่เต็มไปรถตู้มันสะดวกดี แรกกะจะไปกันเอง รถตู้
ด้านหลังนะครับ
เพราะเขามีแยกกำแพง
ท่านใดสนใจชื่นชอบนะครับผมติดต่อสอบถามได้นะครับทักมาขอชมรูปเพิ่มเติมได้ทางไลน์นะครับผม
ก็
หรือว่าสนใจจะรับนะครับ400
ขับรถกันเอง
บาทนะครับผมย้ำมาเลยนะครับ400 บาททุกองค์นะครับที่ท่านได้รับชมในคลิปนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ
อืม
โอเคนะครับผม
โอ้เนี่ยมันก็ต้องตื่นประมาณ
นี่นะครับ
ตี
เป็นพระสมเด็จนะครับสมเด็จวัดระฆังนะครับผม
3 กว่า
เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับสภาพใช้นะครับ
มันว่ามันจะออกตี
สภาพใช้นะครับผม
กูก็ต้องตื่นไปพร้อมมัน
นี่นะครับ สภาพใช้เลยนะครับนี่อาจจะมีรอยแตกบ้างนะครับ รอยบิ่นบ้างนะครับผม
อะไรหรอ นั่งรถ3 ชั่วโมงป่ะ
นี่นะครับสภาพใช้นะครับ
ไม่รู้แม่ง เล่นไม่สอง ไงไม่รู้ แล้วก็ ตอนบ่ายเล่นอีกแมตช์ก็กลับ
นี่นะครับ 400 บาทนะครับผม400 บาททุกองค์ทุกรายการนะครับผมนี่ ด้านหลังนะครับผม นี่นะครับ
เล่น quarter ละ 20
ท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามได้นะครับติดต่อสอบถามได้เลยนะครับผม
quarter ละ 20 3 quarter แล้วสลับกันไง
นี่นะครับผม โอเคนะครับผมจะไปยาวๆนะครับ
สลับกันเล่น
ไปยาวๆเลยนะครับผม นี่ลำดับต่อไปนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมวัดพระญาตินะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับวัดพระญาตินะครับ
เล่น
นี่
quarter สลับไปเรื่อย
สภาพใช้เหมือนกันนะครับ
20 นาที
สภาพใช้เหมือนกันสภาพเนื้อหาก็ตามในคลิปที่ท่านรับชมเลยนะครับผมพระผมนี่การันตีแน่นอนว่าตรงปกแน่นอนนะครับ ท่านดูในคลิปนี้สภาพแบบไหนนะครับส่งไปให้ท่านที่บ้านนะครับตรงตามในคลิปแน่นอนครับไม่มีจกตาแต่อย่างใดนะครับ ผมการันตีเลยนะครับ นี่นะครับด้านข้างนะครับผม
เนี่ยมึงไปเมื่อวันเสาร์ไง
นี่ด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังนะครับยังไม่ค่อยลบเลือนมากเท่าไหร่นะครับด้านหลัง
มีอะไรลุงมะนาวไปเกียรติแวะ
นี่นะครับผมนี่ด้านข้างอีกข้างนึงนะครับ
เบื่อ ไปสองที26ไปทีแล้วก็30ไปที่
นี นะครับผม
สวรรค์
ท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับผมหรือลิงก์ที่จะรับนะครับเรามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับบวก50 บาทนะครับผม นี่นะครับ400 บาทนะครับผม400 บาทนะครับ
นั้นก็ไป
400 บาททุกองค์ทุกรายการเลยนะครับผม
3คนอยู่ ไปคนเดียว
นี่นะครับ
เพราะมัน ที่บ้าน
โอเคนะครับผม ลำดับต่อไปเลยนะครับ ลำดับต่อไปนะครับผม เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับผมนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับปี82นะครับ
นายกพาไปเล่น
เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปี82นะครับผมนี่สภาพสวยนะครับ สภาพสวยนะครับผมนี่
ตัดเลย
สภาพสวยเลยยังไม่ได้ใช้งานเลยมามากเลยนะครับผมนี่สภาพสวยเลย นี่นะครับ
มันไม่ตรงไม่ไกล
เป็นห่วงเชื่อมนะครับผมเป็นห่วงเชื่อมนะครับ นี่ ด้านข้างนะครับผม
ครับ
ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับสวยเลย นี่ด้านหลังนะครับผม วัดหนองโพนะครับปี82นะครับผม2482นะครับ ท่านใดที่เป็นสายหลวงพ่อเดิมนะครับผม
ดูสาย 3 วันยาว3 วันยาว
ไม่ควรพลาดนะครับ ไม่ควรพลาดเลย นี่นะครับสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับผมทักไลน์ได้โทรเบอร์ได้นะครับ นี่นะครับผม
ตัด ปล่อยอยู่
โอเคนะครับโอเคนะครับผม ลำดับต่อไปกันเลยนะครับเราจะไปกันยาวๆนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ
ย่าเลยสบายใจ
เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ รุ่นสร้างบารมีนะครับ รุ่นสร้างบารมีนะครับผม
น้ำอะไร
นี่รุ่นสร้างบารมีนะครับ
ช่วย
ปี19นะครับผมนี่รุ่นสร้างบารมีปี19นะครับ
อะไร
นี่
หอมทอง
รุ่นสร้างบารมีนะครับ ปี19นะครับผม
มันไหนแล้ว
ท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับผมนี่ นานๆจะมีมาทีนะครับหลวงพ่อคูณนะครับผม
เดี๋ยวนะ
เกจิชื่อดังนะครับแห่งภาคอีสานนะครับผมวัดบ้านไร่นะครับ นี่นะครับ400 บาทนะครับผม400 บาททุกองค์ทุกรายการที่ท่านดูในคลิปนี้เลยนะครับผม นี่นะครับท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะครับผมยินดีบริการนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ เป็นรูปหล่อนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปนะครับผม เป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ นี่รูปหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับผม
อ่ะ มันแข่งกี่แมตช์เนี่ยเอ้ยมันแข่งกี่เส้น
นี่ สภาพเก่านะครับสภาพเก่า
เออ มันแข่งกี่เส้นเนี่ย อ่ะ มันแข่ง3 ใน 5เหรอ
นี่นะครับผม
อ้าวนึกว่า2 ใน 3นะ
สภาพสวยนะครับ ก็อาจจะแบบ มีรอยบ้างมีคราบบ้างนะครับผม นี่นะครับท่านใดเป็นสายหลวงพ่อป่ายวัดกำแพงนะครับไม่ควรพลาดนะครับ400 บาทนะครับผม400 บาททุกองค์ทุกรายการเลยนะครับ นี่นะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับผม ยินดีนะครับผมยินดีบริการนะครับมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับผม ถ้าโอนเงินนะครับเราส่งให้ฟรีนะครับผมแต่ถ้าเก็บปลายทางบวก50 บาทนะครับ โอเคนะครับผม โอเคนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ เป็นเหรียญนะครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะครับผมนี่ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เป็นเหรียญของหลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับนี่ นะครับ ด้านข้างนะครับผม ด้านหลังนะครับนี่ สวยๆนะครับสวยๆเลย ด้านข้างนะครับ ด้านบนนะครับผม นี่นะครับหากท่านใดสนใจนะครับ ขอชมรูปเพิ่มเติมได้ทางไลน์นะครับผม ขอชมรูปเพิ่มเติมได้ทางไลน์นะครับ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรก็ได้นะครับเบอร์โทรผมนี่เบอร์เดียวกับไลน์เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ใต้คลิปนะครับผมนี่นะครับท่านใดสนใจนะครับ400 บาทนะครับผม400 บาทเลยนะครับ400 บาททุกองค์ทุกรายการนะครับผม นี่นะครับโอเคนะครับผม โอเคนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ เป็นเหรียญนะครับผมเป็นเหรียญของหลวงพ่อเงินนะครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับวัดดอนนะครับผมวัดดอนยายหอมนะครับจังหวัดนครปฐมนะครับผมนี่ สภาพสวยนะครับ สภาพสวยเลยทีเดียว ท่านใดที่ชื่นชอบหรือสนใจนะครับผม ติดต่อได้นะครับติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ400 บาทนะครับทุกองค์ทุกรายการนะครับย้ำตรงนี้เลยนะครับ400 บาททุกองค์ทุกรายการนะครับผม นี่นะครับด้านข้างนะครับผม ด้านข้างนะครับ นี่ด้านหลังนะครับผม รอยอักขระอะไรยังชัดเจนนะครับผมชัดเจนนะครับจะไม่มีรอยคราบอะไรมากๆนะครับ นี่ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะครับผม นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามได้เลยนะครับผมติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ400 บาททุกองค์ทุกรายการนะครับผม นี่นะครับ โอเคนะครับผมจะไปลำดับต่อไปนะครับลำดับต่อไปเป็นพระซุ้มกอนะครับผม เป็นพระซุ้มกอนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับผม เป็นพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะครับมีกระหนกนะครับ นี่พิมพ์ใหญ่มีกระหนกนะครับผม เนื้อดินนะครับ นี่อยู่ในเลี่ยมกรอบเก่านะครับผม อยู่ในเลี่ยมกรอบเก่านะครับเก่าจริงๆนะครับนี่ อยู่ในเลี่ยมกรอบเก่านะครับ นี่ด้านหลังนะครับผม นี่อยู่ในเลี่ยมกรอบเก่านะครับท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับติดต่อสอบถามได้เลยนะครับผม400 บาททุกองค์นะครับทุกรายการนะครับที่ท่านรับชมอยู่ในคลิปนี้เลยนะครับผม นี่นะครับพระซุ้มกอนะครับพิมพ์ใหญ่มีกระหนกนะครับผมนี่นะครับ โอเคนะครับ ลำดับต่อไปนะครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะครับผมนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบันดาลนะครับผมนี่มังกรคู่นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบันดาลนะครับผมนี่มังกรคู่เลยนะครับผม นี่นะครับ นี่ สภาพสวยนะครับสภาพสวยชัดเจนนะครับผม ชัดเจนนะครับ นี่ท่านใดที่ไปใส่หลวงพ่อเอียนะครับวัดบันดาลนะครับผมไม่ควรพลาดนะครับ ด้านข้างนะครับผมนี่ด้านข้างนะครับ ให้ฉันดูชัดๆเลยนะครับ นี่ด้านหลังนะครับผมนี่ ด้านหลังนะครับ สวยงามนะครับสวยงามนะครับท่านใดที่สนใจนะครับ400 บาทนะครับผม400 บาทนะครับทุกองค์ทุกรายการเลยนะครับวันนี้นะครับ นี่นะครับด้านข้างอีกข้างนึงนะครับผม นี่นะครับผม โอเคนะครับติดต่อสอบถามได้นะครับผม ลำดับต่อไปนะครับเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อแช่มนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับผม ปี2486นะครับนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะครับปี86นะครับสภาพสวยนะครับ สภาพสวยนะครับ สภาพสวยเลยนะครับผม ด้านข้างนะครับ นี่ชมด้านข้างนะครับผม ด้านหลังนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับผม400 บาทนะครับผม400 บาททุกองค์ทุกรายการนะครับผม เก็บเงินปลายทางก็มีนะครับบวก50 บาทนะครับท่านใดจะรับเป็นโอนเงินนะครับส่งให้ฟรีนะครับเราส่งให้ฟรีนะครับผมถ้าไม่ได้เก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับโอเคนะครับติดต่อสอบถามได้นะครับ ลำดับต่อไปนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขามาได้อิฐนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขามาได้อิฐนะครับสภาพสวยนะครับ โอ้สภาพสวยนะครับใหม่กิ๊กเลยนะครับผมนี่ สภาพสวยเลยยังไม่ได้ใช้งานอะไรมากเลยนะครับ นี่นะครับอยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะครับอยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะครับผม อาจจะไฟแสงไฟสะท้อนนิดหน่อยนะครับนี่ นะครับสภาพสวยนะครับ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะครับผมนี่ด้านหลังนะครับ โอ้โหใหม่กิ๊บสวยงามนะครับผมท่านใดที่สนใจนะครับขอชมเพิ่มเติมได้ทางไลน์นะครับผม หรือว่าจะโทรก็ได้นะครับเบอร์โทรผมก็ขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไปใต้คลิปเลยนะครับ นี่นะครับผม นี่400 บาทนะครับผม400 บาทนะครับ400 บาททุกองค์ทุกรายการนะครับ โอเคนะครับ ผมจะไปลำดับต่อไปนะครับผม ลำดับต่อไปจะเป็นพระกริ่งนะครับพระกริ่งคลองตะเคียนนะครับนี่เป็นกริ่งคลองตะเคียนนะครับ เป็นกิ่งคลองตะเคียนนะครับ สภาพสวยนะครับ สภาพสวยเลย รอบๆข้างนี่ก็จะมีรอยจานนะครับนี่สังเกตดีๆจะมีรอยจานอยู่นะครับนี่ มีรอยจานอักขระอยู่นะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังก็มีนะครับผม นี่นะครับสภาพสวยนะครับท่านใดนะครับ ชื่นชอบหรือว่าสนใจนะครับติดต่อสอบถามได้นะครับผม400 บาทนะครับผม400 บาททุกองค์ทุกรายการนะครับผม นี่นะครับกริ่งของตะเคียนนะครับผม นี่นะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ลำดับต่อไปนะครับผมเป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญนะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับ เป็นเหรียญของหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับ สภาพก็ใช้งานมาบ้างนิดนึงนะครับผมมีรอยคราบนิดนึงนะครับสภาพก็ใช้งานมาบ้างแล้วนะครับ นี่นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับชื่นชอบนะครับติดต่อสอบถามได้นะครับขอชมเพิ่มเติมได้ทางไลน์นะครับผมขึ้นไว้ใต้คลิปแล้วนะครับผมไลน์ผมนี่แอดมาได้เลยนะครับเป็นเลขเดียวกับเบอร์โทรเลยนะครับผม นี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับชัดเจนนะครับผมด้านหลังชัดเจนนะครับ สวยๆนะครับสวยๆนะครับผมนี่ด้านข้างอีกข้างนึงนะครับ นี่นะครับท่านใดสนใจนะครับ400 บาทนะครับผม400 บาททุกองค์ทุกรายการนะครับผม400 บาททุกองค์ทุกรายการนะครับผม โอเคนะครับโอเคนะครับผม ลำดับต่อไปเลยนะครับ ลำดับต่อไปกันเลยนะครับผมนี่ เป็นพระผงนะครับ เป็นพระผงของหลวงปู่เผือกนะครับผมนี่เป็นพระผงหลวงปู่เผือกนะครับ พระผงหลวงปู่เผือกนะครับผม เนื้อดินนะครับ เนื้อดินนะครับผม สภาพสวยนะครับสภาพสวย นี่ เนื้อดินผงขาวๆนะครับนี่เป็นพระผงนะครับ ขาวๆนวลๆนะครับผม ท่านใดที่สนใจนะครับหรือว่าชื่นชอบนะครับติดต่อสอบถามได้ขอชมรูปเพิ่มเติมได้นะครับผม400 บาทนะครับ400 บาทนะครับผมทุกองค์ทุกรายการเลยนะครับผมวันนี้นะครับ นี่นะครับผมพระผงหลวงปู่เผือกนะครับ โอเคนะครับ ลำดับต่อไปนะครับผม เป็นเหรียญนะครับของหลวงพ่อทานะครับผม เป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อทานะครับวัดพะเนียงแตกนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับผม สภาพสวยนะครับ สภาพสวยเลย นี่นะครับ สภาพสวยเลยเนื้อยังสวยอยู่นะครับ ด้านข้างนะครับผม ให้ชมด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับผมนี่ สภาพสวยนะครับสภาพสวยเนื้อยังสวยอยู่นะครับ นี่นะไม่ได้มีคราบอะไรมากนะครับผมนี่สภาพสวยนะครับด้านข้างนะครับผม ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับติดต่อสอบถามได้นะครับผม400 บาทนะครับผม400 บาทนะครับทุกองค์ทุกรายการเลยนะครับผมนี่นะครับ เรา เหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับผมโอเคนะครับ ลำดับต่อไปนะครับผม เป็นรูปหล่อโบราณนะครับของหลวงพ่อเงินนะครับผมเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะครับผมนี่เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับผม สภาพก็อาจจะสภาพใช้นะครับสภาพใช้มีคราบมีร่องรอยบ้างนะครับ นี่นะครับด้านหลังนะครับผม อาจจะมีคราบมีร่องรอยบ้างนะครับผมตามการใช้งานนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับติดต่อสอบถามได้มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับบวกเงิน50 บาทนะครับผม แต่ถ้ารับเป็นโอนเงินนะครับเราส่งให้ฟรีนะครับผม400 บาทนะครับผม400 บาททุกองค์ทุกรายการนะครับ นี่นะครับผม พิมพ์ขี้ตานะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผมนี่นะครับผม ลำดับต่อไปนะครับเป็นพระสมเด็จเก่านะครับผม นี่เป็นพระสมเด็จเก่านะครับไม่ทราบที่นะครับผมไม่ทราบที่นะครับเป็นพระสมเด็จเก่านะครับ นี่นะครับ พระสมเด็จเก่านะครับ ไม่ทราบที่นะครับ สภาพก็ตามในคลิปที่ท่านรับชมเลยนะครับผมนี่เนื้ออาจจะมีรอย มีเม็ดขึ้นมาบ้างนะครับ นี่ผิวมันนะครับ ผิวของพระท่านนะครับก็อาจจะมีเม็ดมีขึ้นมาบ้างนะครับ นี่ ท่านใดชื่นชอบนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ400 บาทนะครับผม400 บาทนะครับจำตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมโอเคนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ก็ลำดับสุดท้ายนะครับผมลำดับสุดท้ายของเราแล้วนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นสมเด็จวัดเกตนะครับผม นี่เป็นสมเด็จวัดเกตนะครับ สภาพสวยนะครับ สภาพสวยนะครับผม สภาพสวยเลย สภาพสวยเลยนะครับ นี่ ไม่ได้มีรอยแตกรอยบิ่นรอยซ่อมอะไรนะครับ ไม่มีนะครับ ผมนี่สวย เต็มชัดเจนนะครับ ด้านหลังนะครับ ผมเนื้อเงานะครับมันนะครับ นี่นะครับ นี่ อาจจะมีรอยบ้างนะครับ รอยแตกรอยร้าวบ้างนะครับ ผมนี่ ตามกาลเวลานะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ400 บาททุกองค์ทุกรายการนะครับผม นี่นะครับผมโอเคนะครับ ก็สำหรับ EP ที่ 35 ของเราวันนี้ก็หมดทุกรายการแล้วนะครับผมแต่ผมย้ำตรงนี้เลยนะครับ ท่านเห็นทุกรายการทุกองค์ของเรานะครับ ผมย้ำเลยว่า 400 บาทนะครับผม400 บาททุกองค์ทุกรายการนะครับผม มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับบวก50 บาทนะครับผมแต่ถ้ารับเป็นโอนเงินนะครับ เรายินดีส่งให้ท่านฟรีนะครับผมโอเคนะครับ ถ้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรกับไลน์ผมขึ้นไปใต้คลิปนะครับผม โอเคนะครับ ก็สำหรับ EP 35 ของเรานะครับ ผมขอขอบคุณนะครับท่านที่ติดตามของเรานะครับ ส่วนท่านที่รับชมใหม่นะครับฝากกดไลค์นะครับฝากกดติดตามเราด้วยนะครับผมเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานะครับสำหรับ EP 35 วันนี้นะครับ ขอกราบสวัสดีครับ